สวัสดีค่ะท่านผู้ติดตามทุกท่าน เรายังอยู่กับ แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถืออยู่นะคะ ในวันนี้ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการหาดูว่า ไอคนที่มาขอ add friend เราเนี่ยมันคือคนจริงๆ หรือว่า มันเป็นคนทิพย์กันแน่นะคะ อย่างรูปนี้นะคะ มีคนมาขอ add friend ชื่อว่า X v d i k นะคะ Lawrence นะคะไม่รู้อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ ซึ่งได้พูดมาอย่างสุภาพมากเลยนะ บอกว่า เออ คุณ อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าส่งมาเนี่ยกลัวจะไม่สุภาพ กลัวจะหยาบคาย ก็ขอให้เราอะไปขอเป็น friend กับเขาแทนนะคะ แหมฟังดูแล้วก็สุภาพเรียบร้อยมากเลยนะคะ และแถมถ้าเราเข้าไปดูโปรไฟล์เขาเนี่ยก็จะเห็นรูปลูกสาวนะคะ น่ารักมากนะคะ อันนี้ดิฉัน กดตอบรับเป็น friend กับเขาไปแล้วนะคะ ก็ ค่อนข้างใจง่ายมากเลยนะคะ แล้วถ้าเราดูย้อนกลับไปเนี่ยนะคะ เราจะเจอรูปของเขานะคะ ซึ่งมีรูปตอนทำงานกับเพื่อนๆนะคะ รูปกับครอบครัวลูกสาวนะคะ แหมดูแล้วมันก็เป็นคนปกตินะคะ ซึ่งมีอาชีพการงานที่ดี มีครอบครัวที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่น่าจะ รู้จักเอาไว้ก็ไม่เสียหลายถูกไหมคะ เออ ดูแบบ นะ เราก็ไม่ได้เคยมีเพื่อนเป็นนักบินนะ ถ้าเรามีเพื่อนเป็นนักบินมันก็คงจะดี <laughs> คิดไปนู่นนะคะ แต่นี้เราอยากรู้ไหมคะว่าไอ้ตาคนเนี้ย มันเป็นคนจริงๆ หรือว่ามันเป็นคนทิพย์กันแน่นะคะ หมู่นี้นี่คนทิพย์เยอะนะคะใน Facebook ในอื่นๆเนี่ย วิธีการทำยังไงคะ ให้เราโหลดรูปเขามาสัก 2-3 รูปอย่างดิฉันเนี่ย รูปเนี้ยนะคะ หน้าชัดเชียวนะคะ รูปกับเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็รูปคนเนี้ยนะคะ เราก็โหลดเข้ามาในเครื่องเราเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะทำยังไงต่อคะ ก็ ให้เราไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Reverse Image Search นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ค้นรูป แทน Google Image Search นะคะ ใช้ Reverse Image Search เพราะว่าถ้ามันอยู่ในมือถือเนี่ย Google Image Search มันจะไม่มีปุ่ม ที่ให้โหลดภาพได้ ต้องไปใช้บนเดสก์ท็อป ทีนี้ถ้าเราไม่ได้อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย เราก็ให้โหลดแอปอันนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรากดบวกตรงนี้ แล้วก็กดคำว่า Gallery แล้วโหลดเอารูป ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะคะ สมมติว่ารูปนี้นะคะ แล้วก็กดตรงเครื่องหมายค้นหาตรงนี้นะคะ มันก็จะค้นหาให้เรา ตอนนี้มันก็บอกว่า โอ้ ไม่พบขนาดอื่นๆเลย มีแต่รูปคนอื่น แปลว่ารูปที่เราโหลดขึ้นน่ะ มันเป็นเฉพาะบุคคลนะ ไม่ใช่ว่ามีอยู่ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตนะ แสดงว่ามันเป็นคนจริงๆนี่หว่า ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เรามีอีกหลายรูปค่ะ เพราะนั้นให้เราลองทดสอบอีกรูปหนึ่งสิคะ เอารูปอีกนี้ รูปนี้นะคะ แล้วกดนะคะ ค้นหา มันก็จะค้นเหมือนเมื่อกี้ พาง <laughs> ตะเถนนะคะ มีคนที่ชื่อว่า Daily Louis นะคะ อยู่บน Twitter นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วถ้าเรากดเข้าไปดูนะคะ จะมีข้อมูลให้เราไหมนะคะ ลองอันนี้สิ จะไม่มี มีหน้าตา มีรูปลูกสาวด้วยนะคะ อยู่บน Daily หลุยนะ <laughs> อ่ะ ตกลงนะคะ ไอ้ลอเรนซ์ ไอ้เอ็กวิไดอะไรเมื่อกี้เนี่ยค่ะ นะคะ มันมีอีกคนนึงค่ะ ปรากฏว่าสรุปนะคะ ทำไงดีคะ สรุปได้ว่ามันมีโอกาสอย่างสูงมากว่าจะเป็นคนทิพย์นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะสืบต่อไหมคะ จะไปสืบต่อทำไมคะ มันเสียเวลานะคะ เสียเวลา ก็ทำยังไงคะ ก็เซฟรูปนี้นะคะ แล้วส่งกลับไปที่โปรไฟล์เมื่อกี้นะคะ แล้วก็บล็อกไว้เลยค่ะ เท่านี้เองนะคะ ชีวิตเราก็ไม่ต้องไปผจญกับเมืองทิพย์ คนทิพย์ อะไรทิพย์นะคะ เราอยู่กับโลกความจริงนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวก่อน ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ทุกท่านก็อย่าไปเป็นศัตรูกับคนทิพย์เหล่านี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดนะคะ แผลงฤทธิ์อะไรขึ้นมาอีกก็ไม่รู้นะคะ เพราะนั้นอย่ายุ่งเลยจะดีกว่านะ อยู่ให้ห่างๆเข้าไว้นะคะ ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ